ปอกจำปาดะขนุนนะครับ ลูกนี้นะครับประมาณ น่าจะประมาณ ห้าถึงหก กิโล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง จำปาดะขนุนเปลือกจะหนานะครับ โอ้
หนาแค่เซนเดียวเอง
อันนี้
ไม่สองเซน
โอ้โห สั่งเยอะมาก <laughs> ยุม
อุ๊ย
ยุมหรืออะไรนะ ยวงมันจะน้อย
สั่งใหญ่กินได้
จะได้สักกี่ยุมกันเนี่ย ชัว เปลือกหนามาก
อ้าสั่งใหญ่
ก็ช่างมัน
อืม
ยุมใหญ่มาก จำปาดะขนุน เคยซื้อมากินนะ แต่มัน ลูกมันไม่ยาวกว่านี้นะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห หนักอะ จำปาดะขนุนสวนลุงเหล็กนะครับ